จริงไหมคะว่าน้ำท่วมที่น่านล่าสุดเนี่ยปีนี้เนี่ยน้ำเนี่ยแค่ถึงหัวเข่าเองนะไอ้จุดที่นำไปช่วยอ่ะ
เออ ค่ะ เออ
เออ
แต่มันย่อตัวอย่างนี้แม่
เออให้มัน
ให้มันเหมือนอยู่ถึงคอเนี่ยแล้วแอปเอามือชูแมวขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ ใช่ไหม
จริง ๆ แล้วอ่ะ น้ำอ่ะ แค่ตะตุ่ม
เราก็เลยลงไปนอน
แล้วหนูอะคาน
ว้าย
คาน อุ้ย อุ้ยขอโทษ
ฟาดหน้าเหรอ
อาจารย์หลายแมตช์แล้วนะวันนี้
เออ
ที่บูมเนี่ยสวดชินนะบัญชรแบบไม่ดูหนังสือเลย
อ่ะ ถูกต้อง
แล้ว
อีปีปิโซพาเข้าอะไรนะ ชินบัญชร
อันนี้คือเรื่องจริงหรือว่ายังไงจอจี้
อ๋อชยา
กูเริ่มงงแล้วเนี่ย
นะ
เอาเจ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสด
สวัสดีค่ะและสวัสดีค่ะ
ีค่ะสวัสดีพระเจ้าต่างๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่ด้วย
สวัสดีคุณลูกค่ะ
ดีใจที่ได้เจอกัน
เรากลับมาแล้วนะคะกับรายการมูเตเรดี้บอยของพวกเรา
นะคะ นี่มูเตเลดี้
แต่ว่ามีบอยเพิ่มมา
มีบอยเพิ่มมาด้วย ซึ่งไม่รู้เป็นคนไหนด้วยที่บอย
ก็เลยรวบไปก่อนอ่ะซึ่งเป็นรายการมูแบบนี้
รายการมูเตเลดี้รายการที่คนสวยๆจะพาไปมู
พอสอนนี้เขาคัดแต่คนเลิศ
คัดแล้วหนึ่งหลักพิธีกรต้องสวย
ถูกต้อง
สองแขกรับเชิญก็ต้องด้วย
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เราสองคนบุ๊คโกะกับหยาดพิรุณอยู่ที่นี่แล้วต้องมีอะไรแซ่บๆเรื่องเกี่ยวกับการมูและปังแล้วเฮงแล้วสวยแล้วเด่นแล้วดัง
แล้วคุณแม่ดูชุดสิ
โอ้โห
เขาบอกว่าขอธีมสีสุภาพนี่
สีสุภาพจริง
สุภาพไหมคะ
เขาบอกพี่ว่าไงปะ
ยังไง
น้องบุ๊คโกะวันนี้ขอแต่งตัวไม่โป๊
อ่ะไม่โป๊
เพราะว่าเราก็ไม่โป๊ไง
ฉันก็เอ๊ะสีเหลืองกับชมพูก็ไม่ได้หยาบคายนะ
แล้วก็เข้ากันด้วย
ก็ดูสุภาพ
สีเหลืองเป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนา
นั่นไงล่ะ
ชมพูคือดอกบัวดอกไม้อันบริสุทธิ์ผุดผ่องเข้าวัดก็ต้องถวายบัวชมพู
ถูกต้อง <laughs>
เพื่อไหว้พระ
ถูกต้องวันนี้มาในลุคของแม่งานเพราะว่าวันนี้จะมีลูกชายมาบวช
ใช่แต่เห็นว่าลูกชายอ่ะ
ค่ะ
ยืนอยู่แถวๆนั้นน่ะ
อ่ะ
ไม่รู้ว่ายืนทำอะไรหรือว่าลูกชายหนูอ่ะยืนรับจ็อบขายดอกไม้อยู่หรือเปล่า
น่าจะกำลังโกนจุก
ไม่โกนจุกก็โกนอย่างอื่นพอไปดูไหม
เดี๋ยวบอกกันไหมว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน
อ่ะใช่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 
นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบางคนเรียกว่าวัดเทพสอนธรรมารามบางคนเรียกว่าวัดเทมสระธรรมาราม
อืม อ่า เออ สรุปแล้ววัดนี้ชื่อวัดอะไรกันแน่
มีคนที่รู้จริง
แล้วก็ที่บอกเลยว่าเขาเคยมาโกนหัวบวชที่วัดนี้ด้วย
ถูกต้องแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นบวชชีหรือบวชพระ
อ๋อ หรือว่าเป็นสามเณรี เราต้องไปถามเขาก่อน
ไปพบกับแขกรับเชิญของเราได้เลยค่ะ
ตามมาค่ะ แขกรับเชิญอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้เดี๋ยวหนูพาไปเลย
สรุป น้อง
สมบูรณ์ สมบูรณ์
รับกี่ชุดดีคะ
หน้าคุ้นมากเลยอ่ะ
<laughs> คุ้นมากคนเนี้ย
น้องจ๋าน้องพี่ขอว่าวข้างหลังหน่อย
ฮะ
ซื้อว่าวข้างหลัง
หรือว่าเอาข้างหลังใช่ไหมคะเอาไซส์ไหนดีคะ
เอ๊ะ
หนูขายอะไรตรงเนี้ยสรุปดอกไม้
ดอกไม
อ๋อมาขายดอกไม
้
ดอก
้
หน้าเหมือนดอกกล้วยไม้เหมือนกันนะ
ชุดเท่าไหร่คะชุดเท่าไหร่
ชุดละ20 บาท
ไม่ชุดที่ใส่มาวันนี้กี่บาทชุดเท่าไหร่เนี่ย
ชุดเท่าไหร่
อันนี้ชุดละ 390
อ๋อ 390 นะคะ
สรุปยังขายยังไงขายยังไง
แม่ขายไงคะ
ไม่หมายถึงว่าหมูกระทะเราที่ไปทำตามบ้านอะขายเท่าไหร่ยังไง
อุ้ย อันนั้น fine dining นะ
เออเนี่ย
แม่
รับแค่วันละหนึ่งโต๊ะ
เพราะว่า
ถูกเดือนละหนึ่งครั้งด้วย
บ้านมันมีโต๊ะเดียวโต๊ะบ้านมันมีโต๊ะเดียว
เดี๋ยวค่อยไปถามเรื่องนั้นแต่ตอนนี้หนูเราออกไปเอ้าคุณบูมสวัสดีค่ะแขกรับเชิญ
ใช่ คุณบูมเทยกระทะค่ะ
ใช่ ซึ่งแน่นอนจะเป็นแขกรับเชิญของเราวันนี้
ถูกต้องไปเมาท์มอยกับนางหน่อยไหม
ออกมาเว้าหน่อยเหอะตรงนี้
อ่ะเชิญเชิญเชิญ
เดี๋ยวให้คนอื่นเขาขายดอกไม้นะคุณแม่เนาะ
เรียนเชิญตรงนี้ค่ะมา
ไปนั่งตรงกลวยเลยอะ
ต้อนรับแขกรับเชิญอย่างเป็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ทางการค่ะ
น้องบูมสวัสดีนะลูกนะสวัสดีค่ะสวัสดีนะนี่แขกรับเชิญคนแรกของเราเหรอ
อย่างเป็นทางการ นะ เป็นทางการไงต้อนรับไง
เนี่ย แล้วพิธีกรเองแขกรับเชิญเองไม่ต้องไปซีเรียส
ค่ะ
ค่ะ
อยากดังอยากปังก็มูแบบเราเนี่ย
แล้วส่งสคริปต์มาบอกว่าให้ถามประวัติว่ารู้หมดแล้ว
เออ
ประวัติส่งมาใช่ไหมบอกว่าบุ๊คโกะกับหยาดพิรุณเป็นพิธีกรด้วยกันปิดสคริปต์ไม่พอ
ค่ะ
พอเลื่อนลงมาแขกรับเชิญเป็นบูมเธอกระทะเธอกระทะให้ถามอะไร
ค่ะ เข้าใจไหม
ให้นางมาเล่าเลย
เอ
เข้าใจไหมล่ะ
แล้วก็คือมาวัดนี้เขาบอกวัดนี้หนูเคยบวชเหรอ
อแม่ ใช่หนูบวชที่นี่
แล้วเราทำไมถึงบวชกล้าบวชวัดเขามาบวชให้เรายังไง
ก็
บวชชีหรือบวชพระตอนนั้น
บวชพระผ้าเหลืองเลย
นี
ไม่
่
ที่ว่า
ใช่สามเณรีใช่ไหม
ตอนนั้นเขา บอกว่าหนูบวชหนีนี่ตอนนั้นมีกระแสว่าหนูบวชหนีนี่
แต่ว่าตอนที่มาบวชตอนนั้นคือดังมากนะแม่
ดังดังดัง
จะเลยอยากรู้ว่าดังขนาดนั้นมาบวชทำไมก็ไม่ทำมาหากินก่อน
ใช่ มา
เอาจริงนะอยากรู้
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
ก็ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หนูใช้ชีวิตแบบสุดโต่งเกินไปใช้ชีวิตสุดโต่งแล้วก็เอาเงินไปลงทุนนู่นนี่นั่นจนอะขั้นวิกฤตตอนนั้นก่อนที่หนูจะมาบวชเนี่ยคือธุรกิจก็แย่
เออ อืม
เพจ
อืม
โดนแฮกเกอร์แฮก
อ๋อเพจช่วยหมาของหนูอ่ะ
เพจใช่ที่อยู่กับหมาโดนแฮกเกอร์แฮกแล้วเงินในบัญชีก็หมด
อืม
คือคำว่าหมดเนี่ยจาก100 ล้านนะแม่รู้ปะ
โอ้โหหนูทำอะไรอ่ะ
ประมาณ
หนึ่งปีเดียวอ่ะทำงานได้
รีวิวอย่างเดียว
100 ล้าน
100 ล้าน
อีบ้า
รีวิวอย่างเดียวแม่เดี๋ยวอะ
แต่ ต้นปีปุ๊บใช่ไหมทำถึงปลายปีเนี่ยได้100 ล้านพอถึงปลายปีปุ๊บหมดเลยเหมือนกัน100 ล้าน
ขอโทษนะอันนั้นใช้ชีวิตยังไงก่อนถ้าเกิดมี100 ล้านเราใช้หมดจนหมด
เข้าใจไหม
แม่ก็คือหนูทำหลายอย่างก็
อ่ะ
ค่ะ
เป็น 10 แล้ว
ไม่รู้นะคิดว่าอีบูมันฟอกเงินนะตอนแรกอ่ะ
เข้าใจไหม ไม่ตอนนั้นนางดังจริง
ด
เออ
นางดังจริงถ้าหลายคนยังไม่รู้จักคือตอนนั้นนางไปช่วยน้องหมามาแล้ว
ัง
เออ
เออ
ก็ดังเป็นพลุแตกเลยแล้วก็
ถูกต้องถูกต้อง
แต่นั่นแหละพอชีหมดเงินเนี่ยก็เลยเหมือนมันจิตมันตกคนมันเคยมีเงินเยอะก็เลยมาบวช
ใช่ แต่คือตอนนั้นนะแม่คือไอ้ก่อนที่หนูจะบวชเนี่ยก็มี2 choice ให้หนูเลือก
คือ
ให้เป็นบ้าไปเลยกับต้องมีสติแม่ก็คนเคยตื่นมาแล้วมีเงินตื่นมาแล้วแบบเคยใช้ชีวิตโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ใช่ใช้ชีวิตหรูหราใช้ชีวิตเวอร์เกินอย่างเขามีเงินเยอะอ่ะ
ใช่ใช่ ถูกแล้วก็คือด้วยความที่ตอนที่เรามีเงินมากๆแม่หนู
เขาเรียกว่าตกใจรวย
ตกใจ
ตกใจรู้อู้ยิ่งกว่าสามล้อถูกหวยตอนนั้นนะบินต่างประเทศทุกอาทิตย์
เออ เออ เจอนางแล้ว
บินไปกินข้าวแล้วก็บินกลับเลยภายในวันเดียว
เออ บิน สิงคโปร์
โอ้ยตายแล้วเห็นไหมล่ะชีวิต
กินข้าวมันไก่
ความรวย
เห็นไหมล่ะ ชีวิต
อ่ะเรื่องราวเหล่านั้นก็ได้ผ่านไปจนหมอดูนี่รู้ไหมล่ะ
เออ ใช่หมอดู
จน
เออ
เห็นไหมล่ะ
หมอดูทักว่า
จนหมอดูบอกว่า
ต้องมาบวช
ก่อนบวชเขาให้หนูมาทำวัดเย็นที่นี่
อ๋อ
อืม
แต่เขาใช้วิธีบอกบุมว่าถ้ามาทำวัดเย็นที่วัดทุกวันอังคารได้จะกลับมารวย
เออ
และถ้าสวดมนต์นั่งสมาธิได้จะกลับมารวย
เราเชื่อไหมตอนนั้น
เชื่อเพราะจะกลับมารวย ไม่ได้บอกว่าเชื่อเพราะอยากจะจิตใจสงบหรือว่าอะไร แต่พอหนูได้มาทำวัดเย็นทุกวันอะทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆมันธรรมะซึมเข้าสมองเอง
ถามหน่อยทำอยู่นานไหม
นาน3 เดือน
เยอะนะเป็นเราไม่กล้าทำนา
โอ้นานนะ
3
นขนาดนั้น
อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง3
เดือน
เดือน
อาทิตย์ละ1 ครั้งเนี่ยคือทุกวันทุกวันอังคารที่นี่
ค่ะ
ก็คือที่ไหนทำวัดเย็นหนูก็ไปนั่งแล้วก็ไปนั่งสวดมนต์ไปนั่งไหว้พระสุดท้ายอ่ะไอ้ตรงที่หนูไปอยู่ตรงนั้นทุกวันอ่ะมันซึม
อืม อืม จุดเปลี่ยนของบูมนี่นะก็คือการกลับมาทำวัดเย็นแล้วมันซึมเข้าไปสู่ร่างกาย
มันซึมเข้าไปในสู่ร่างกาย แล้วก็กลายเป็นไม่กล้าทำบาปอย่างนี้ดีกว่าแม่การที่หนูทำแบบว่าทำดีทำบุญอ่ะ
เออ
คือถ้าตอนเช้าหนูตื่นมาใส่บาตรมีช่วงหนึ่งแล้วหนูก็ตื่นมาใส่บาตรทุกวันไงแม่เชื่อไหมว่าพอหนูกลับมาตรงเนี้ยเพจหนูอะได้กลับคืนมา
อืม
เอาแม่อ
แบบไม่น่าเชื่อ
ยู่มหัศจรรย์ไหมล่ะ
อยู่ๆพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กก็บอกว่าเอาคืนให้
มหัศจรรย์ไหมล่ะ
พี่มาบอกว่า
ใช่ เอาคืนมาให้
อนุโมทนาบุญ
เอาคืน
เอาคืนมาให
คืนเพจให้บูมเท้
ไปเออ
ยกระทะซะเนี่ย
เอาคืนมาให้พอเอาคืนมาให้ไม่เท่าไหร่ก็คือตอนนั้นก็เริ่มมาใส่บาตรทุกเช้าพอใส่บาตรทุกเช้าปุ๊บกลับมาดังและงานกลับมาเหมือนเดิม
เออ เออ
แม่รู้ไหมว่า
เออ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่บูมเนี่ยสวดชินบัญชรแบบไม่ดูหนังสือเลย
อ่ะ ถูกต้อง
แล้ว 900จบ
อ่า
ขอหนึ่งจบ
อ่ะอีติปิโสภควาอรหังสัมมา
มา เอา
อ๋อผิดบท
เอาลืมบอก
อิติปิโสภควาอะไรนะชินบัญชร
เออ
อ๋อชยา
อันนี้คือเรื่องจริงหรือว่ายังไงจอจี้ กูเริ่มงงแล้วเนี่ย
แม่
เอาเจ๊
แม
เออ
เคยบวชจริงปะเนี่ย
ม่
เออ
กูยังอ่านหนังสืออยู
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออ่ ท่องจาก
ยังอ่านอยู่
ท่องจากหนังสืออยู่
หนังสือ
แต่การท่องจากหนังสือมันทำให้มีสมาธิจด
ค่ะ
ตาเราแล้วสมาธิเราอยู่ที่ตัวหนังสือไง
นี่ไงคาถามหาจักรพรรดิอันนี้เรื่องจริง
ใช่แล้วก็
คาถามหาจักรพรรดิ
ใช่แล้วก็นี่
พุทธ
น่ะน้ำ
เงิน
คาถาเงิน
ทรง
ล้าน
ล้านสปติชามินาสังสีโมพมมาจมาเทวาสัพเพยัคฆาปารยันติพมมาจมาเทวาอริยภาพวันตุเตมหาพุทโธนี่ต้อง
เห็นไหมล่ะ มา นี่ก็เลยเป็นที่มาของการที่พาน้องหมาสุดที่รัก2 ตัวเนี่ยใส่บาตรทุกเช้า
ใส่บาตร ถูกต้อง
ที่เป็นคอนเทนต์ที่พาหมาใส่บาตรตอนเช้ากับ
ใช
ถูก
พระ
่
ต้องก็คือเริ่มจากการใส่บาตรจริงๆเนี่ยแหละแล้วก็อยู่ๆก็กลายเป็นคอนเทนต์แล้วกลายเป็นคอนเทนต์ปุ๊บกลับกลายเป็นทุกวันอ่ะบูมจะมีแบบแฟนคลับน่ะมาอันร่วมอนุโมทนาบุญไม่ต่ำกว่า2
เออ
ล้านคนเพราะว่า
โอ้โห
2 ล้านวิว3 ล้านวิวตลอด
เวลาที่พี่บูมน่ะใส่บาตรตอนเช้าพี่เห็นจับน้องหมามาแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย่ต่างๆอ่ะ
ใช กระเทยแม่กระเทย
เออกระเทยใส่บาตรอะเนาะ
กระเทยใส่บาตร
แล้วหมายอมด้วยนะแม่
เออหมานิ่ง
ถูกมานิ่ง
หมานิ่งมาก
การดีลกับน้องหมาต้องบอกยังไงวันนี้เดี๋ยวแม่แต่งหนูเป็นธีม บุพเพสันนิวาสนะ
เออ
เดี๋ยววันนี้เป็นอย่างไรต้องคุยกับหมายังไงคุยกับหมารู้เรื่องยังไง
คือหนูต้องบอกก่อนหลายคนบอกว่าอุ้ยทำไมหมานิ่งหมาเนื่องจังเลยจริง ๆ แล้วอ่ะหมาก็คือเขาจะมีสมาธิสั้นของเขาอยู่แล้ว ก็คือเขาจะมีเวลาให้เราแค่แป๊บเดียว
ค่ะ
เราก็บอกให้หลวงพ่อเร่ง speed พร
ขอเวอร์ชั่น shortcut
เออ
ของานรวบตึงค่ะ
ก็หลวง
ปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง
คือคุยกันได้ซึ่งจริงๆหลวงพ่อก็น่ารักมากหลวงพ่อก็ดีใจมากตรงที่ว่าแฟนคลับตื่นมาทำตามและใส่บาตรแล้วก็เอารูปมาอวดกันในใต้โพสต์หนูเต็มไปหมดเลย
อืม อ่า ว่าวันนี้ฉันก็ตื่นมาใส่บาตร
ใช
เหมือนกันขนา
นะ
่วันนี้ก็แต่งตัวให้หมาเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
ด น้องเป๊ปซี่น้องหมูกระทะทำได้พวกเราก็ต้องทำได้อย่างเงี้ย
ถูกต้อง
ล่าสุด ไปเป็นอาสาสมัคร
เอออันเนี้ยเรื่องเนี้ย
กู้ภัยคือ
กู้ภัย
ก่อนที่จะไปกู้ภัยเนี่ยถามเลยหลายๆคนมองว่าเฮ้ยบูมมันเกาะกระแสป่ะที่ถามตรงๆเลยนะเกาะกระแสปะวะหิวแสงแล้วป่ะเห็นตรง
เออ
อ๋อ
ไหนเดือดร้อนก็จะแบบใส่ชุดนั่นนู่นนี่ลงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย
ถูก
อ่ะ
เราจะบอกกับคนที่เข้าใจเราผิดว่ายังไง
คือจุดเริ่มต้นที่จังหวัดเชียงรายอย่างนี้
ค่ะ
เออ
ดีกว่าคือเราอ่ะเห็นข่าวว่าเชียงรายน้ำท่วมหนักมากแล้วทีเนี้ยก็คือคนน่ะเดือดร้อนแล้ว แล้วประเด็นคือหนูเห็นข่าวหลายอย่างมากเขาไม่ได้เอาหมาออกมาจากบ้าน
ค่ะ
อืม
ไอเราก็รู้สึกว่าอุ้ยเอายังไงดีเอายังไงดีโทรปรึกษาแม่เก๋ชลดา
ค่ะ
อืม
เราไม่ได้บอกว่าเราสุ่มสี่สุ่มห้าเราจะด้งด้งด้งนะ
อ่า
แม่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เราจะทำยังไงดีแม่ก็บอกว่าอุ้ยบูมมันยากอยู่นะลูกงั้นเอาอย่างนี้หนูขอตัวหนูไปถึงเชียงรายก่อนแล้วเดี๋ยวไปว่ากันหนูก็แบบไปถึงเชียงรายแล้วก็ไปดิวกับกรมปศุสัตว์
อ่า อืม
คือเราอ่ะด้วยความที่เราเหมือนแบบว่าเป็นตัวแทนของหมาของแมวหรือว่าหมาแมวจรจัดหรือหมูหรืออะไรนะหนูก็ไปที่นู่นเลยพอไปที่นู่นปุ๊บเนี่ยเราก็มีทีมสมาคมศิริกรซึ่งเป็นสมาคมที่เขาว่าบอกว่าเดี๋ยวพี่อ่ะจะมาช่วยน้องบูมตรงที่ว่าเขาจะมีทีมแบ่งมาให้แล้วหนูก็ไปตะเวนเก็บหมาเก็บแมวจรที่มันติดตามหลังคาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใส่เรือมา
มาใส่เรือ
แล้วจริงไหมว่าน้ำท่วมเนี่ย
เออ
คุณเห็นคนในบ้านเลยนะแต่คุณไม่ช่วยเลย
ช่วยแต่หมาแมว
ช่วยแต่หมาอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ย
คนก่อน
อ๋อคนก็ช่วยด้วย
คือคนเอาหมาเอาคนขึ้นเรือก่อนแล้วก็ค่อยไปเอาหมาออกมา
นึก อ๋อนึกว่าช่วยแต่หมา
หรือว่าพอเอาคนขึ้นมาบนเรือได้เอาหมาขึ้นก็เอาคนกลับอยู่ที่บ้านในบ้านไม่ใช่
เออ
แล้วจริงไหมคะว่าน้ำท่วมที่น่านล่าสุดเนี่ยปี
เออ ค่ะ
เออ
นี้เนี่ยน้ำเนี่ยแค่ถึงหัวเข่าเองนะ
เออ
เออ
ไอ้จุดที่นำไปช่วยอ่ะแต่มันย่อตัวอย่างนี้แม่
เออ เออให้มัน
เออให้มันเหมือนอยู่ถึงคอเนี่ย
เออ ใช่ไหม
แล้วแอปเอามือชูแมวขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหม
จริงๆแล้วอ่ะน้ำอ่ะแค่ตะตุ่ม
เราก็ลงไปนอน
แล้วหนูอะคาน
ว้า มันท่วมสูงจริงๆ
ไม่ คือน่านท่วมสูงมากคือต้องบอกก่อนนะว่าบางจุดแต่แม่บางจุดอ่ะคือมันพอมันท่วมในเมืองอะแม่มันจะมีคูน้ำมันจะมีท่อระบายอะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งก่อนที่บูมจะไปเป็นกู้ภัยได้หนูผ่านการฝึกมาก็เลยเห็นบูมว่าทำไมบูมเข้าไปในตึกสตงได้
มันท่วมสูงจริงๆค่ะค่ะ
เออ
ตึกถล่มก็ไปได้คือบูมสามารถ
ไอชุดที่นางใส่เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นคอสเพลย์อะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
คอสเพล
ว่าไม่ใช่
ย์
เป็นชุดที่ได้รับ
ว่าซื้อมานะ
ใช่
การเขาเรียกว่าอะไรอบรม
ฝึกแล้ว
อบรมก็คือถ้าสมมุติแม่แบบอยู่ๆเนี่ยแม่เป็นอะไรหนูสามารถเก็บชิ้น
แล้ว CPR ฉันได้ไหม
ไม่เก็บชิ้นส่วนได้เลย
เอางี้ ถ้าแม่เป็นอะไรไปอ่ะเวลาหนูมา CPR แม่แม่ขออย่างเดียวเลย
เออ
อย่าจูบปากแม่
เออ
นะมึงทำอย่างอื่นมึงปั๊มหัวใจมึง
เออ
เออ
อะไรมึงอย่าผายลมกูกลัว
เอออ่ะสมมติว่าเกิดหยาดพิรุณเนี่ย
เออ
เกิดเป็นลมแดดตรงนี้เป็น
เออ
อ่า
ฮีสโตรกอย่างแรกที่ทำคือ
เออ
อย่างแรกที่ทำเลยคือ ถ้าเป็นแบบพี่รุ่นนะ
เออ
เออ
จิกหัวก่อน
มึงตื่น
ทำให้มีสติก่อนคือ
มึงตื่น
ใช่มันคือการทำให้ตื่นไง
เหมือนเวลาที่เวลาถูกต้อง
เล่าแค่นี้ให้ฟังหน่อย พูดถึงเรื่องการ CPR
เออ
CPR
มีเคสเคสหนึ่งคนจะคอต่อ
คนคอตตแล้วไม่จะ
เออเออ
คือทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้ตุยเย่
ทำทุกวิถีทางเพื่อจะตุยเย่และไอเราอ่ะตอนนั้นเป็นกู้ภัยมือใหม่เราก็แบบอุ้ยยังไงดียังไงดีเสร็จปุ๊บก็พังประตูเข้าไปแล้วก็ไปเอาตัวเขาออกมา
เออ อืม
พอตัวเขาออกมาปุ๊บเนี่ยระหว่างที่ขึ้นรถ ambulance เพื่อจะไปส่งโรงพยาบาลเขาบอกว่าอ่ะน้องบูมลูกหนูทำยังไงก็ได้ให้เขามีสติตื่นเราก็จะหยิกตรงนี้แล้วก็ดูว่าเลือดทำงานไหม
เออ
นี่
เออ
เห็นไหม พอถ้าเลือดทำงานอยู่หรือว่าถ้าเราหยิกแรงเกินปุ๊บเส้นก็สะดุ้งสะดุ้งตูดคือเส้นพจรยังโอเคอยู่
เออ เออ
เออ
เป็นประมาณนั้น
แต่ไม่ได้ตบหน้าตบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่มีแม่
อ่ะ พูดถึงได้พอสังเกตประวัติละ
ค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้ที่เรามาอยู่ที่วัดนี้ไม่ใช่อยู่ๆจะมานะเป็นวัดที่บูมบวช
ถูกต้องเป็นวัดที่หนูบวชที่นี่แล้วหนูก็รู้สึกว่าวัดนี้เป็นวัดที่หนูศรัทธามากคือบ้านหนูอยู่ไกลมากนะมาจากเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือถึงชั่วโมงครึ่งแ
อืม อื
ค่ะ
ม
ต่เราก็มาทำที่นี่ตลอดไม่ว่าจะมีแบบว่างานเทกระจาดงานทิ้งกระจาดหรือสร้างโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะมาตรงนี้
ทำไมถึงเลือกวัด
พอหนูมาอยู่กับทางหลวงพ่อค่ะมีครั้งหนึ่งมีคนจะมาถวายวัวที่วัดทั้งหมด50ตัว
โอ้โห
เขาบอกว่าพ่อเขาป่วยพ่อเขาป่วยแล้วเขาจะมาถวายถ้าพ่อเขาหายแล้วพอพ่อเขาหายปุ๊บอ่ะก็ติดค้างวัดไว้ก่อนแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาถวายแล้วนะเดี๋ยวของมาเลยของมาเลยแล้วอยู่ๆคืนนั้นอ่ะพ่อเขาตายเขาก็เลยไม่ถวายวัว
เออ
แล้วพระ ก็เป็นหนี้
ชะนีจะ
โรงฆ่า
เอามาถวายให้วัวมาถึงวัดปุ๊บพ่อตุยก่อนก็เลยเปลี่ยนใจ
สัตว์ พ่อตุยเปลี่ยนใจ
อ่ะไม่ถวายละเพราะว่าพ่อตุยละ
ไม่ถวายละไปเลย และไม่ให้เงินสักบาท
เออ
แล้วหลวงพ่อก็ไปคือไปดิวจากโรงฆ่าสัตว์มาโรงนี้5ตัวโรงนี้2ตัวแล้วคิดเอา
คือดิวมาแล้วเพราะหลวงพ่อดิวมา
ดิวมาแล้ว
ไปดิวมาแล้วและใช้เวลาดิวอ่ะประมาณ
แล้ว
2-3 อาทิตย์ถึงจะได้วัวเพราะว่าอยากได้เป็นวัวที่แบบพร
พร้อมเชีย้ดเลย
อมเชื่อจริงๆ
ก็คือต้องมาจากโรงฆ่าเลย
แล้วทีนี้หนูก็มากราบท่านนี่แหละแล้วท่านก็ดูน่าเครียดหลวงพ่อดูน่าเครียดท่านก็เครียดว่าจะยังไงดีก็คือบอกว่าแล้วหนู
ท่านก็เครียดเหรอ แล้วท่านบอกว่า โยมบูม
ท่านก็บอกหนูครับว่าหลวงพ่อมีอะไรป้าจ๊ะก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้วัดเป็นหนี้อยู่
โยมบูม
800,000 กว่าบาทวัดเป็นหนี้อยู่ 800,000 กว่าบาทแล้วหนูว่าเอายังไงดีคะแล้วเตชะบุญเชื่อไหม วันเดียวประมาณ 800,000 900,000 หนูบอกแฟนคลับ
ค่ะ
ปิดหมดภายในวันเดียว
โอ้โห
แม่คิดดู
แม่คิด
บุญ
อภินิหาร
ดู
เนาะ
บูมเทยกระทะนะ
อภินิหาร
เราจะคือเรื่องงานบุญด้วยแหละ
ค่ะ
ใช่
บูมก็ถือว่าช่วยวัดช่วยวัวช่วยควายที่จะถูกฆ่า
ถูก
ต่อให้คนนั้นพ่อตุยแล้วเราไม่รับผิดชอบอันนั้นก็คือเรื่องของเขาอะนะ
เรื่องของเขาแล้ว
เรื่องของเขา
แต่วัดก็คือเหมือนไปถ่ายชีวิตมาแล้วแหละ
ถ่ายมาแล้ว
ถูกค่ะ
แต่เรายังไม่ได้จ่ายเงิน
ไม่ได้จ่ายเงินเขา
แต่บูมก็เอาพลังโซเชียลเอาพลังบุญที่ตัวเอง่มีเนี่ย
ใช
ปิดยอดให้วัดเลย
ปิดยอดให้วัดเลยก็คือโอนตรงมาที่วัดแล้ววัดก็คือเอายอดนั้นเป๊ะๆไม่มีการเอาเติมเอาทอนเอาอะไรอย่างเงี้ยเราสอดส่องเนาะเราเป็นกระเทยขี้เสือกเราก็จะมาดูว่าแบบว่าอ่ะ
เอาเกิน เออ
ตอนบวชน่ะเหรอ
สี่กุ้งสี่กามาไหมนู่นนี่
อ่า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 
เออวัดนี้มีสีกาก๊อปไหม
คือ กระเทยอยากจะเป็นกระเทย
เออ
ขี้เสือกและอีกอย่างหนึ่งคือเราแค่รู้สึกว่าตรงเนี้ยตรงไปตรงมา
อ่
ตรงไปตรงมาแล้ว
เออ
า
ท่านก็เมตตาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลามีงานบุญงานอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆวัดเนี่ยเป็นวัดที่ดารามาเยอะมากแต่เขาไม่บอกกัน
เออ
จริงๆมาที่นี่นะ
เขามามูเขาสวยเขามามูเลยกันนะเนี่ย
ที่เนี่ยเขามาส่วนใหญ่มามูแล้วก็มาบนได้บนหลวงปู่สวง
เออขอ
ใช่แล้วเวลาแก้บนก็ เป็น ข้าวหลาม
อ๋อ
อ่า
พอเป็นข้าวหลามเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือแล้วก็มาแจกโรงทานได้เลยตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
อ่ะ
โอเค
อย่างที่บอกอะวัด
วัดเทพสอนธรรมราม
นี่ไงเห็นไหมเขาเรียกว่าวัดเทพ
สอนธรรมรามใช่
สอนธรรมาราม นอกจากหลวงปู่สวงที่ดังมีอีกหลายองค์และมีอีกหลายกิจกรรมในนี้
ใช
อ่ะให้บูมพาไปดูแต่ละจุดดี
่
เนาะ
กว่าว่าจุดไหนขอเรื่องอะไรจุดไหนปังอย่างไร
อ่า ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันจ้ะ
แขกรับเชิญไม่ได้มีแค่พี่บูมนะคะวันนี้
อ่า
วันนี้บูมพามาอีกสองดมกีกูละ ดมกีกูละค่ะตอนนี้
ขอต้อนรับเจ้าของเพจตัวจริงเป๊ปซี่และน้องหมูทา
หมูชาค่ะ
สองน้องนี่คือที่โด่งดัง
สุดๆแม่
ที่จับแต่งตรงแต่งตัว
เขา
ใช
คุยได้นะ
อะไร
่
คะ
ฮัลโหล
นี่ นี่ลงรูปนะคนกด100,000 100,000ไลค์นะ
อีบูมลงรูปตัวเองคนเดียวคนกด200ลงรูปหมาปุ๊บหลักแสน
กับ
100,000
เห็นเวลาคน
เห็นไหมล่ะ
เป็นไงไหมล่ะ
ชอบเห็นเวลาใครดังกว่ากันแน่ๆ
อยู่แล้วเกาะหมาอยู่แล้วแม่อะ
เออ ทุกวันนี้เกาะหมากินนะคะ
ลองเกาะหน่อย
เออเนี่ยเกาะหน่อยเออแล้วนางน่ารัก
<laughs>
ใครแยกไม่ออกพี่เป๊ปซี่จะเป็นสาวอวบเหมือนพี่หยาด
เออ
ตัวใหญ่หน่อย
สาวอวบเยเยหมูทาจะเป็น feel ลูกคุณหนูตัวเล็กนางเอก
ใช่คุณหนู
บางคนว่าอุ๊ยรักจริงหรือเปล่านั่นนี่
เออ
อีบูมเอานอนด้วยนะคะ
คือนางไม่ได้ว่าดูเอาแลเอาหน้าน่ะ
ไม่ใช่ว่าได้เอาภาพเอาอะไรไม่แล้วนอกจาก2ตัวนี้มีที่บ้านอีกทั้งหมดกี่ตัวนะ
ที่บ้านอีก4แล้วก็ที่ช่วยมาทั้งหมดอีก52เคส
โอ้โห
น่ะถามหน่อย
เออเออ
ถ้ามีคนมาเสนอซื้อ
อืม
2ตัวนี้ตัวละ100
อืม
ล้านเอาไหม
เอาตั้งแต่10 ล้านแล้ว
เนี่ยรักจริงก็เลยอยากให้น้องไปอยู่กับที่ดีๆ
รักให้ไปอยู่ที่ดีๆ
เออถ้าเขามีเงินมาซื้อ100 ล้านเป็น200
เข้าใจไหมล่ะ
ล้านนี่คือเขาต้องมีเป็นพันล้านหมื่นล้านเขาต้อง
ใช
เอ
เลี้ยง่ดี
แต่ไม่
ออ่ะ
เออ
เป็นไรนี่คือสิ่งที่อย่างที่บุ๊คโกะบอกว่าเนี่ยเขารักจริงๆ
ใช
ค่ะ
ก็เล่ยส่งผลบุญให้เขาเนี่ยเจริญก้าวหน้าแต่ประเด็นคือ
อุ้ยสาธุค่ะ
เรามาถึงวัดนี้ที่บูมเนี่ยนะจ๊ะมาบวชมาเรียน
ค่ะ บวชที่นี่
ค่ะ
ก็ต้องพาไปไหว้ตามจุดต่างๆว่าเด่นดียัง
หน่อย
อ่า
ไงแต่ว่าเราไม่ได้ไปกันแค่3คนนะ
ไม่
เออ
คือจะให้กระเทยไปท่องบทสวดมันก็กระไรอยู่
ใช่ก็เป็นอย่างเมื่อกี้ไง
เราก็เลย
ขึ้นไม่เป็นไง
มีมัคคทายก
เขาเรียกได้ว่ากราบเชิญ
ว้าย ว้า
กราบเชิญ
ย
นิมนต์มาเลย
เป็นเรียกว่าจุดธูปจุดติ
เออ
กราบไหว้
มาถึงปุ๊บเนี่ยแตะพื้นเลยนะ
เพราะว่าเขาจะใช้ลิ้นนะปีน
ว้าย
เพราะเขาคือเขาเรียกว่าอะไรเทวดา
โซฟาโซ ใช่
เพราะเขาคือเจ้าของเพจเทวดาพาเที่ยวด้วย
เพราะเขาก็คือคุณแม่อู๋จี
อุ้ย
หลายคนเรียกว่าพระอาจารย์อู้จี
อ่า
แต่เขาอยู่ตรงนี้กับเราแล้วค่ะกับอาจารย์บีสวัสดี
ว้ายไม่มีอาจารย์บีไม่มา
ไม่ได้มา อาจารย์
อาจารย์บีไม่มาเพราะฉะนั้นเราเคยอีกหนึ่งอาจารย์มาเลย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ปายค่ะ
ไม่มาจัดไปให้มาเราก็ต้อนรับหมอปลาหมอปลาก็ไม่มา
ก็ไม่มาอีก มันไม่ได้มาไม่ได้มา
ที่พูดไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
มีหมออูจี้เทวดาพา
พี่หมอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเชิญเลย
สวัสดีค่
เรียนเชิญ
เรียนเชิญเลย
ะ อะไรลูกโห
ค่ะ
พี่อูจี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาจารย์ประจำรายการของ
โอ้
อ่
ถูกต้องนะ
เรา
า
คะดีใจที่ได้เจอมากขออนุญาตนะคะ
ดีใจขอจับมือหน่อยนะคะ
ขอโทษนะตอนแหลมากคือเห็นที่นั่งกินส้มตำกันอยู่ที่บ้าน
คือ
นั่งกินส้มตำ
เออ
เจอพี่อุจีเนี่ย
ยำยับทุกวัน
เออ
ตั้งแต่เป็นไกด์ก็เจอมาแล้วนะคะ
เออ
เออ
เป็นเพื่อนกันดูไพ่ดูเลยจนวันนี้คือโอ้โหเทวดาพาเที่ยวจริงๆ
ใช
เอ่ อ
เอาส่วนตัวก่อนไหมคืออยากจะชอบพี่อุจีในเรื่องของการท่องบทสวดที่เขาอ่ะจะมีบทที่ไม่ได้เหมือนคนอื่น
อืม อืม
อืม
แล้วหนึ่งคือเขาจะไม่ได้ดูสคริปต์เลย
เขาไม่ต้องดูกระดาษไม่ต้องดูสคริปต์
เพราะว่าอะไรคือเขาท่องของเขาเอง
อยู่ในหู
คือท่องไปเรื่อยอ่ะท่อง
เออแล้วใช่บทจริงไหมเนี่ยที่ท่องอ่ะพี่อู๋
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่บทจริง
เออ
จริงบทจริงบทจริง
บทจริง
อ่ะ
บทจริง
พอมาเจอแบบนี้แล้วแน่นอนเขาตัวจริงก็ต้องให้พาไปตามจุดแล้วก็ให้เอ๊ะจุดนี้ว่ายังไง
ค่ะ ค่ะ
จุดนั้นว่ายังไงอะไรอย่างนี้หน่อยได้ไหมครับพี่อู๋จี
เออ
ได้เดี๋ยวพาไปเพราะว่าตะกี้เห็นตั้งแต่น้องๆเนี่ยไปไหว้กันแล้วจะบอกว่าที่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นดินแดนของหลวงปู่ที่มาจากเขมรเลย
ค่ะ ว้าวอ่ะงั้นวัดนี้มีอะไรเด็ดอะไรดีเดี๋ยวให้พี่อุจีพาไปดีกว่า
อ๋อเหรอ อ่ะ
ได้นั้นเดี๋ยวเราไปเช่าหรือว่าไปซื้อไปบูชาก็คือที่เป็นว่าวจุฬา
ซื้อ เห็นไหมฉันไม่โกหก
เห็นไหมล่ะ
ว้าย
นะ
จริงเหรอ
เมื่อกี้ฉันพูดว่าฉันจะมาบูชาว่าวนะฉันพูด
จริง
คือ
จริงนะ
จริง
บูชาว่าวมาถวายเหรอคะ
จริงคนที่นี่เนี่ยคือหลวงปู่สวงเนี่ยคนที่เขามากราบเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยวัดที่นี่นะคุณผู้ชมไม่ได้ชื่อว่าวัดเทพสอนธรรมาราม
สรุปเรียกชื่อวัดว่าอะไรเพราะเห็นในโซเชียลเนี่ยเรียกกันหลากหลาย
เออเยอะอ่ะ
เทพ
มาก
ง่าย
สอนธรรมาราม
เทพสอนธรรมาราม
แต่ก่อนหน้านี้จะเป็นสถานปฏิบัติธรรม
ค่ะ
บายตึกเจีย ตะกี้ยังเล่าไม่จบที่บอกว่าบายตึกเจียเนี่ยบายคือข้าว
ค่ะ ข้าว
ตึกคือน้ำเจียเนี่ยแปลว่าดี
ค่ะ
อ๋อ
ในสมัยที่หลวงปู่สวงท่านอยู่เนี่ยท่านเป็นคนศรีสะเกษ
ค่ะ
แล้วท่านถือธุดงควัตรการถือธุดงควัตรคือท่านอยู่ไม่เป็นที่นั่นหมายถึงสมถะแล้วท่านเนี่ยอาศัยเป็นเตโชกสิณคือกสิณไฟลูกศิษย์ลูกหาเวลาใครมาท่านจะเอาโยนกองไฟหมดเพราะฉะนั้นใครมาก็แล้วแต่ท่านจะให้พรคำว่าบายตึกเจียบายตึกเจียคืออยู่แล้วข้าวอุดมสมบูรณ์มีกินมี
อ๋อ อืม อ๋อ
อ๋อ
ใช้เหมือนอย่างรถคันนี้เนี่ยถ้ามาแล้วไม่สังเกตจะไม่รู้
ค่ะ
ทำไม
รถคันนี้คือรถที่หลวงปู่เคยนั่ง
อ๋อ
และวันแรกที่รถคันนี้เนี่ยมาจากศรีสะเกษเนี่ยขับเข้ามาที่วัดเนี่ย ทะเบียนรถถูกหวยกันทั้งวัด หลวงปู่สวงเนี่ยเขาเรียกว่าเทวดาเดินดินจุดไฮไลท์ของท่านเลยเนี่ยทำไมคนถึงกราบสักการะท่านท่านชอบช่วยเหลือคนยากคนจนแล้วเรื่องที่เด่นชัดที่สุดคือเรื่องของโชคลาภ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านชอบให้หวยสมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยเวลาท่านจะให้หวยใครเนี่ยท่านให้ตรงๆให้โชคให้ลาภให้การกินการค้าตรงๆแล้วเวลาที่ท่านให้แล้วทุกคนมีโชคลาภสิ่งหนึ่งที่จะเป็นจารึกท่านได้เลยคือรอยเท้าท่าน
อ๋อเหรอ
ค่ะ
จะมีบาดแผลตลอดเวลาเพราะท่านบอกว่าข้างบนเขาไม่ให้แต่ท่านฝืนให้แล้วท่านก็จะได้รับบาดแผลเวลาที่ให้แล้วทุกคนจะมีโชคลาภ
อ่า อ่า
นี่คืออย่างหนึ่งของที่หนูถือเนี่ยเขาเรียกว่าขันห้าพานขมาซึ่งทำมาจากดอกสเลเต
ค่ะ
ค่ะ
บายสีธูปเทียนขมามาขอบารมีกราบสักการะหลวงปู่สวงว่าวเนี่ยในสมัยหลวงปู่อยู่เนี่ยคือเวลาที่มาขอพรหรือมาแก้บนเนี่ยเขาจะนิยมถวายว่าวกันเพราะว่าให้ชื่อเสียงเราเนี่ยอยู่ในจุดที่สูงๆให้เทวดาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในว่าวเนี่ยนะอจจะแนะนำนะให้พี่บุ๊กโกะให้พี่หยาดให้พี่บูมเนี่ยเขียนชื่อนามสกุลไม่ต้องเขียนสิ่งที่เราปรารถนาชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
ค่ะ
และเดี๋ยวเราจะเอาเชิญขึ้นธงเพื่อความเป็นสิริมงคล
ได้จ้ะ
อีกหนึ่งอย่างด้วยนะ
ค่ะ
มาที่นี่เป็นที่เดียวที่อื่นไม่มี
ค่ะ
นั่นคือย่ามหลวงปู่ที่ใหญ่ที่สุด เราจะไปขอทรัพย์หลวงปู่สัมผัสย่ามหลวงปู่กัน
ได้จ้ะ
เอ๊ะไหม
งั้นเราเริ่มเลย
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปกราบหลวงปู่กันก่อน
ได้ค่ะ
ตามมาคุณผู้ชมมาตามมา
เวลาไหว้หลวงปู่สวงเนี่ยเขาให้เอ่ยชื่อเป็นดาบสรวง
ดาบสรวง
ดาบทสวง แต่ว่าสวงมันจะใช้ซอโซ่วอแหวนงองู
ดาบสรวง
ใช่
ดาบสรวง
เดี๋ยวเราตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
สาธุ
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 วันนี้ข้าพเจ้า
วันนี้ข้าพเจ้า
บอกชื่อนามสกุลหนู
นายธนสภาบุรณาชีวาวิไลดีเจผู้กดคนที่9มีนา
ได้มากราบสักการะ
ได้มากราบสักการะ
ดาบทสวง
ดาบทสรวง
หลวงปู่สวง
หลวงปู่สวง
ณวัดเทพสอนธรรมาราม
ณวัดเทพสอนธรรมาราม
บายตึกเจีย
บายตึกเจีย
ขอบารมีหลวงปู่สวง
ขอบารมีหลวงปู่สวง
โปรดรับรู้รับทราบ
โปรดรับรู้รับทราบ
สิ่งหนึ่งสิ่งใด
สิ่งหนึ่งสิ่งใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เคยประมาทพลาดพลั้ง
เคยประมาทพลาดพลั้ง
ข้าพเจ้าขอขึ้นขันคูขมา
ข้าพเจ้าขอขึ้นขันคูขมา
ขอสักการะ
ขอสักการะ
ขอการขมาครั้งนี้
ขอการขมาครั้งนี้
จงนำมาซึ่ง
จงนำมาซึ่ง
เงินทองนานาประการ
เงินทองนานาประการ
สิ่งใดที่ข้าพเจ้า
สิ่งใดที่ข้าพเจ้า
ได้ขาดได้หาย
ได้ขาดได้หาย
ขอให้บารมีหลวงปู่สวง
ขอให้บารมีหลวงปู่สวง
และเทวดาทั้งหลาย
และเทวดาทั้งหลาย
โปรดเติมเต็ม
โปรดเติมเต็ม
ในชีวิตของข้าพเจ้า
ในชีวิตของข้าพเจ้า
ขอให้ท่านเปิดกุเงิน
ขอให้ท่านเปิดกุเงิน
เปิดกรุทอง
เปิดกรุทอง
เปิดกรุโชคลาภ
เปิดกรุโชคลาภ
มีโชคลาภนานาประการ
มีโชคลาภนานาประการ
จากทุกทิศทุกทาง
จากทุกทิศทุกทาง
เข้าสู่ดวงชะตาของข้าพเจ้า
เข้าสู่ดวงชะตาของข้าพเจ้า
นับตั้งแต่วันนี้
นับตั้งแต่วันนี้
บัดนี้
บัดนี้
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
เป็นต้นไปเถิด
เป็นต้นไปเถิด
พรหมาจะมหาเทวา
พรหมาจะมหาเทวา
อภิราภาพวันตุเม
อภิราภาภวันตุเม
มหาปุญโญ
มหาปุญโญ
มหาราโภ
มหาราโภ
พวันตุเม
พระวันตุเม
มิเตพหุหติ
มิเตพาหุหาติ
พุทธมะอุ
พุทธมาอุ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
วิระทโย
วิระทโย
วิระโคนายัง
วิระโคนายัง
วิระหิงสา
วิระหิงสา
วิระทาสี
วิระทาสี
วิระทาสา
วิระทาสา
วิระอิทิโย
วิระอิทิโย
พุทธสะ
พุทธสะ
มานีมามะ
มานีมามะ
พุทธสะ
พุทธสะ
สวาโหม
สวาโหม
สัมปติชามิ
สัมปติชามิ
เพ่งเพ่งพาพา
เพ่งเพ่งพาพา
หาหารือรือ
หาหารือรือ
สำเร็จร่ำรวยทุกประการ
สำเร็จร่ำรวยทุกประการ
สาธุสาธุ และเดี๋ยวหนูกราบถวายเสร็จปุ๊บให้หนูวาง และเดี๋ยวอาจารย์จะให้หนูเขียนชื่อนามสกุลในแผ่นนี้ และเดี๋ยวเราจะไปเชิญธงกันเชิญว่าวกัน
เอาละค่ะเดี๋ยวเราก็จะมามัดว่าวแล้วก็เชิญขึ้นสู่ยอดเสา
ใช่
คือว่าวจุฬาเนี่ยความหมายเนี่ยดีอยู่แล้วเพราะว่าเขาบอกว่าเวลาที่เราเชิญว่าวขึ้นไป
ค่ะ อะ อาจารย์มัดกับอะไรคะ
อะไรอ่ะ
อาจารย์มัดไปแล้ว
อาจารย์มาผิด
แต่อาจารย์ไม่ได้มัดเชือก
ไม่ใช่ต้องผูกก่อนไงผูกอันนี้
อ๋
อ๋อ
ก่อน
อ
ต้องตรงนี้อาจารย์ตรงปมนี้
เดี๋ยวก่อนนี่เป็นหอจอ
นี่
อาจารย์มาที่เกิดค่ะอาจารย์
เอาละเอาไป อ่ะอันนี้
ต้องฝั่งนี้ค่ะอาจารย์
โอเคหนูถือไว้นี้หนูถือไว้
โอเคค่ะโอเค
หนูถืออันนี้อ่ะ
ชื่อเราเนี่ยต้องอยู่ในที่สูงๆถ้าหนูเคยไปบางแสนเคยไปบางแสนไหม
เออ
ค่ะ
เคย
เจ้าแม่กวนอิมเขาสามมุกเห็นไหมเขาจะนิยมเอาว่าวถวายเจ้าแม่เขาสามมุกเขาบอ
อ่า
ค่ะ
กว่า ให้เราเนี่ยส่งชื่อให้เจ้าแม่ว่าให้เป็นที่รับรู้ว่าเจ้าแม่เนี่ยโปรดคุ้มครองคนที่อยู่ในว่าวนี้เพราะว่าว่าวไม่ได้เป็นที่ต่ำเวลาเขาเล่นเห็นไหมเมื่อก่อนเขาจะต้องอยู่
ชักสูงสูง
ใช่อันเนี้ยเป็นว่าวของ LGBT ลูก
ค่ะยังไงคะ
ทำไมอ่ะ
หวานสักขนาดนี้
อ๋อ
อ๋อสีชมพ
สีชมพูนะอ่ะ
ู
ก็เข้ากับรายการมูเตเลดี้
ใช
อ่า
วงเล็บบอยของเราด้ว่ย
่ ใช
ใช่แล้วรู้สึก
นะคะ
หนูจะใส่ชุดมา ตรงกับ
มาแมทช์กัน
โอเคอ่ะเชิญเลยลูก
เชิญค่ะมาดึงด้วยกันค่ะมา
อธิษฐานดีๆ
ฐาน
ดึงด้วยกันมา
ขอให้ชีวิตเราไม่ตกต่่ำ
สองสามเย ขอให้ชีวิตเราไม่ตกต่ำ
ทำอะไร
เขาอยู่
สาธุ
ก็ให้เป็นที่เห็นให้เทวดา
สูง
ขอให้เทวดารับรู้
รู้ให้เทวดาเห็น
สาธุสาธ
เสร็จแล้ว
อยู่อ่ะอุยู่มุมละอ่ะ
เอามาลูกมาแล้วหนูก็มา
อามาร์ต
โอเค
ผูกอย่างนี้
สาธุนะคะ
สาธุค่ะเฮงเฮง
นะคะ
เห็นไหม
ปังปังรวยๆที่ตึก
เฮงๆปังๆค่ะ
เรียบร้อย
สูง
ขอให้ใจสูง
อุ้ยอุ้ยขอโทษ
ฟาดหน้าเหรอ
อาจารย์หลายแมตช์แล้วนะวันนี้
เออ
อาจารย์หลายแมตช์แล้ว
หลายแมตช์ละ
เออ
เนี่ย
งั้นเดี๋ยวเราเดินไปชมจุดนู้น
ไป
ได้ค่ะ
ดีนะพี่
ใช
ร่ม่รื่นวัดใหญ่สวยงามแล้วก็
อ่า
ทำแล้วรู้สึกแบบว่าว้าวอ่ะ
ใช่
นะ
ดีเย็นเย็น
อย่างที่บอกอ่ะเป็นยัง
นะคะ
สบายเนาะ
ไงบ้างคุณบูมวันนี้มาวัดที่ตัวเองได้บวชด้วย
คือเรารู้สึกว่าตอนนั้นเป็นยังไงตอนนี้ก็เหมือนเดิมความ
อืม
เหมือนได้กลับบ้าน
ศรัทธาอะไรเงี้ยเหมือนได้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังรู้สึกว่าบรรยากาศเหมือนเดิมเลย
อืม
ค่ะ
อ่า
ถ้ามีอะไรเปลี่ยนไปเดี๋ยวจะรีบแจ้ง
เออแล้วก็มาทำตามที่อาจารย์อุจี้ได้แนะนำแบบ
ใช่
ค่ะ
นี้
คือมาที่เนี่ยหลวงปู่สวงท่านเป็นหลักอยู่แล้ว
ค่ะ
เออ
ที่เนี่ยวัดที่เนี่ยสร้างได้เกิดขึ้นได้เพราะบารมีของหลวงปู่สวง
อืม
และลูกหลานทุกคนเนี่ยไม่ต้องไปกราบถึงศรีสะเกษหลายคนมาที่นี่หลายคนขอแล้วประสบความสำเร็จและที่สำคัญหลวงปู่สวงชอบคนกตัญญู
อืม อ่า
รู้คุณถ้าคุณกตัญญูคุณเลี้ยงดูพ่อแม่คุณจะประสบความสำเร็จมากๆหลวงปู่สวงเป็นอีกหนึ่งต้นอย่างตัวแบบที่ดีว่าในการที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างไรเป็นแนวปฏิปทาของพระภิกษุสงฆ์เลยแหละว่า
อืม
อยู่แบบสมถะ
ค่ะ
ไม่ยึดติดเสนาสนะแล้วก็อยู่โดยใช้ธรรมในการนำทางแล้วก็ให้ทำทุกคนไม่เคยเกี่ยงคนมีคนไม่มีคนจนคนไม่จนท่านเมตตาหมด
นะคะสาธุอย่างที่บอกเนาะอย่างพี่รุนว่าจริงๆแล้วรายการของเราเนี่ยมูเตเลดี้เนี่ย
ค่ะ
เราพามูจริงแต่ต้องมูแบบมีสติ
อ่า
มีสติด้วยค่ะแม่
ถูกต้อง
นะคะก็ใครอยู่แถวย่านปทุมธานีหรือว่ากรุงเทพก็ดีเขาอยู่ใกล้กรุงเทพมากกับวัดเทพสอนธรรมาราม
อ่ะ จ้ะ ใช่ ใช่ก็สามารถที่จะ
ค่ะ
นะคะ
มามูในแบบฉบับของพวกเราได้
ถูกต้องติดตามรายการมูเตเลดี้ได้นะคะทุกช่องทางออนไลน์ของ Best Channel ค่ะ
ใช่แล้วกลับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้เราทั้งสี่คนลาไปแล้วสวัสดีจ้
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
า
ะ
บทสวดนะแม่
เธอก็ส่งมาให้ฉันบ้างสิวันหลังอ่ะ
สั้น
เอ๊ะไม่ใช่นะ บทสวดเมื่อกี้คุมมาก
ฮะ
อ๋อมาอะอู
วะ เอามันมาอะอุวะเจ๊บทเนี้ย บทเอ้ยทำไมบทนี้ใหญ่จังเลยอะ
วิบทนี้ยาวนะ
ยาวนะ
ไม่ยาวอันนี้